กลุ่มที่สนับสนุนบทบาทของทรัมป์ประมาณ 40-50%ของโพสต์ที่วิเคราะห์ ชาวเน็ตจำนวนมากมองว่าการแทรกแซงของทรัมป์เป็นความหวังเดียวในการหยุดยิง โดยยกย่องความสำเร็จในเดือนกรกฎาคมและตุลาคม เช่นโพสต์จากผู้ใช้บน X ที่ระบุ "Trump's phone call worked before. Let's hope it does again to save lives on both sides." ซึ่งได้รับรีโพสต์กว่า 1,000 ครั้ง กลุ่มนี้มักแชร์คลิปแถลงของทรัมป์ที่เพนซิลเวเนีย โดยเน้นว่าการโทรศัพท์ครั้งเดียวหยุดสงครามเป็นหลักฐานถึงอิทธิพลของสหรัฐ โพสต์ดังกล่าวมียอดวิวเกือบ 500,000 ครั้ง และกระตุ้นให้เกิดการเรียกร้องให้ผู้นำทั้งสองฝ่ายรับสาย กลุ่มที่สงสัยในประสิทธิภาพของการแทรกแซงประมาณ 30-40%ส่วนนี้ตั้งคำถามถึงความยั่งยืนของข้อตกลงทรัมป์ โดยชี้ว่าปัญหาชายแดนสะสมมานานกว่า100 ปี และการโทรศัพท์อาจเป็นเพียงการแสดงภาพลักษณ์ เช่นคอมเมนต์บน Facebook ที่ระบุ "Trump broker peace in October, but it's collapsed in weeks. Why trust another call when leaders like Anutin say they don't remember the deal?" ซึ่งได้รับไลค์กว่า 300 ครั้ง ชาวเน็ตในกลุ่มนี้เรียกร้องให้ใช้กลไกอาเซียนหรือสหประชาชาติแทน โดยอ้างว่านายกรัฐมนตรีอนุทินเคยกล่าวว่าไม่จำข้อตกลงนั้นแล้ว กลุ่มที่รอข้อมูลอย่างเป็นกลางประมาณ 10-20%ชาวเน็ตบางส่วนหลีกเลี่ยงการคาดเดา โดยเน้นให้รอผลจากการสนทนาทางโทรศัพท์ เช่นโพสต์จากเพจข่าวบน X ที่รายงาน "Trump confirmed calls to Anutin and Hun Manet today. ASEAN leaders ready to mediate" ซึ่งได้รับรีโพสต์ 500 ครั้ง กลุ่มนี้มักใช้ #PeaceForThailandCambodia เพื่อแสดงความห่วงใยต่อผู้ประสบภัย โดยไม่โยงไปยังการเมืองสหรัฐ โดยรวมกระแสสังคมสะท้อนถึงความหวังผสมความกังวล โดยโพสต์ส่วนใหญ่มาจากเพจข่าวและผู้ใช้ที่ติดตามสถานการณ์ชายแดน เช่นการแชร์ภาพอพยพประชาชน และคลิปแถลงของทรัมป์ โดยไม่เพิ่มความขัดแย้ง